ข้าวขาวไข่ อุปกรณ์นี้มีอะไรบ้าง เครื่อง ได้แล้ว2ชุด นี่ค่ะเอาไปยำเอง
เมื่อมาถึงบ้านเราก็เตรียม จัดการทำยำข้าวเกรียบสองนารี หรือชื่ออีกอย่างหนึ่งก็จะเรียกว่า ยำข้าวแคบ เป็นเมนูแนะนำของจังหวัดตาก ใครมาจังหวัดตากก็ลองหารับประทานกันได้นะครับ วัตถุดิบต่างๆแม่ค้าก็ให้มาครบทุกอย่างแล้วครับ มาดูกันครับผมว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ก็จะมี 1ก็จะมีข้าวเกรียบงาดำ 2น้ำพริกกุ้ง น้ำพริกเผา 3ถั่วฝักยาว 4แครอท 5แคบหมู 6ถั่วลิสง 7หอมแดงหอมสดเจียว 8น้ำมะนาว 9น้ำตาลปี๊บ 10น้ำปลา นี่ครับเราก็ ซื้อมาวันนี้2ถุงนะครับ ก็จะนำส่วนผสมทั้งหมด รวมกันในกะละมังเป็นชุดเดียวครับ ก็เลยจะต้องใช้กะละมังที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับ เมื่อเทส่วนผสมทั้งหมด ลงไปในกะละมังเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาทำให้ส่วนผสมอย่างเข้ากันนะครับ โคเลโคเลไปครับ นี้ก็จะเป็น ข้าวแคบครับ ปกติที่ร้านเขาก็จะมีทั้งแบบย่างมาให้แล้วแต่นี้เราซื้อมาแบบดิบๆครับ แล้วก็เอามาย่างเอง ดูผลงานการย่างของผมก็จะ <laughs> รู้ครับ สุกไม่เท่ากันครับ มีทั้งไหม้ทั้ง สุก แล้วก็ทั้งดิบครับ ผสมกันไปครับ รู้สึกว่าจะย่างยากเหมือนกันนะครับ ไฟแรงก็ไหม้ นี่ครับก็ใช้ได้ข้าวเกรียบมาแล้ว เราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน หน้าตาก็จะ แปลกๆหน่อยครับ แต่ก็อร่อยดี
หน้าตาประมาณนี้ค่ะ
มองไม่เห็นบัง
ฉ่ำๆคุณชายลอง เป็นไง จัดว่าอร่อยใช่ไหม
จัดว่าอร่อย
โอเค จบแค่นั้น